นมัสการครับอาจารย์ครับ
ครับเจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่
ครับผม มื้อนี้ก็มาตามนัดตามหมายนั่นล่ะ
แม่นตามนัดตามหมายเป็นมื้อสันวันดีเนาะมื้อนี้
มื้อนี้ก็วันที่15 มื้อสันวันดีมื้อเอาโชคเอาไส้ตัว
แม่น
มื้อเลขสิออกเด้อเด้
บ่เอาเงินบ่พ่อ
ฮะ
บ่เอาเงินบ่
เอาทั้งเงินทั้งโชคทั้ง
<laughs> มันนั่น เลขที่ว่าตัวเลขที่ว่าลูกจะว่าไปมันเป็นเลขที่ว่าไปขออยู่ภูมิข้างนอก ไปไกลอยู่แล้วก็สิมีเลขปริศนาธรรมเหมือนงวดเมื่อกี้
ครับ โอ้
จะเป็นงวดที่4แล้วที่ว่าปริศนาธรรมที่ว่าเพิ่น โยมพ่อเพิ่นโทรมาบอก
ครับ
แล้วแปลให้ลูกแปลออกมาได้ตามนี้จังซี่นะ
ครับ อืม
นี่คือตัวเลขของงวดวันที่16กันยา
งวดวันที่16กันยายนเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเด้อบัดนี้เด้อบัดนี้
ข้างบนเป็นเลขที่ว่าไปขอพุ่ม
ครับ
ข้างนอก เพื่อโยมพ่อโยมแม่เนาะ จะให้ถูกกัน
ครับผม อยากให้ได้โชคได้ชัยเนาะอาจารย์
แม่น ข้างล่างเนี่ยเป็นปริศนาธรรมแล้วก็มี คำที่ว่าถ้าโยม FC มามักตามที่ว่าลูกแปลให้ เพราะว่าจะมีข้างล่างเขียนบอกไว้อยู่
ครับ เดี๋ยวนะผมขออนุญาตซูมกล้องแป๊บหนึ่ง
เห็นบ่
เห็นอยู่ครับ เห็นอยู่บัดนี้ ซุ่มสามชุดอยู่เทิงนี่เป็นชุดมาจากจังไดอาจารย์
ไปขอภูมิเหรอไปขอภูมิ
โอ้เลขพุ่มเนาะ
ไปขอภูมิเจ้าที่คือว่าข้างนอก ไปไกลอยู่ไป ไกลอยู่บ่มันจังหวัด เฮาจังซี่นะพ่อ
ครับผม
มันจังหวัดอุดรนี่ไป ข้างนอก
9914นะครับ
ครับ
951
แม่น
25กับ35นี่ เพิ่นให้มา ตรงโตจังซี่บ่อันใดเป็นบนเป็นล่างจังไดนี่อาจารย์
ก็นั่นล่ะพ่อตามนั้นเลยตัว
บ่
แต่ว่าก็บนบอกล่างไว้นำแน่
ครับผม
บนบอกล่างไว้นำแน่แต่ เอาที่ว่าลูกเน้น เอาลูกเน้นบ่ เอาเน้นอยู่บ่คือไปปานนั้นเอาโลด
เน้นนะครับ เน้นก็ดีคือกันครับ
เน้นน่ะติ
เน้น25กับ35กับ951ครับ
แม่น สามตัว สามตัวตัวนี้เลย
สามตัว สามตัวตัวที่เฮ็ดดอกจันไว้เด้อพ่อพี่น้องครับ
แม่น อันนี้ เน้นล่างเลยนี่
ครับอันนี้เน้นล่าง
สองตัว แม่น
ชุดตั้งใต้นี่คือเน้นล่างนะครับ85กับ57นี่ครับ อันนี้คือตัวเลขตีปริศนาธรรมนะครับปริศนาธรรมต้นตะเคียน
แม่นครับ ปริศนาธรรม แม่นบ่
ครับ
คือ
ช้างกับนก2ตัวขึ้นบน
แม่นแปลกันแปลออกเป็นแบบใด
ปลา5ตัวลงล่างแปลออกมา เพิ่นวางสั้น
แม่น
ก็ลองเอาไปแปลกันเบิ่งผู้ใดได้ ความคิดเห็นจังไดหรือมีความคิดเห็นต่างในกรณีจังไดนี่ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อพ่อพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิอ่านให้อีกรอบครับว่าตัวหนังสือมันน้อยคันผ่านเวลาผ่านหน้าจอโทรศัพท์แล้วอาจสิบ่เห็นชัดเจน ปริศนาธรรมมีอยู่ว่า ช้างกับนก2ตัวขึ้นบน ปลา5ตัว ลงล่างแปลออกมาเพิ่นวางสั้น
แปลรูปแปลออกมาได้ตัวนี้
ครับแปลออกมา อาจารย์เล่าแปลออกมาเราก็ได้952 962ซึ่ง85กับ57นี่เน้นล่างเด้อพ่อพี่น้องเอ้า 57อีกแล้วบอกโอ้ยลืมข้าว
ว่า แม่น ตัวเก่า
นี่ครับให้ว่างวดนี้บ่มีเลขขันน้ำมนต์เนาะอาจารย์เนาะ
บ่เพราะว่ามั่นใจเราก็เลยบ่เฮ็ดขันน้ำมนต์เนาะพ่อ
ครับผม
มั่นใจแล้วก็เลยบ่เฮ็ดเลย
มั่นใจแล้วก็เลยไม่ได้ทำขันน้ำมนต์
เพราะว่าเคยไป ขอที่ว่าภูมินอกพื้นที่นั่นงวดนั้นไปขอก็ได้3ตัวเข้า3ตัวงวดนั้น
ครับผม
งวดที่มันออกหยัง579งวดนั้น
ออก579เนาะอาจารย์เนาะ
ที่ว่า3ตัวตรงๆนะพ่อ
ครับผม
ก็เลย ไปหาปู่หาย่าเพิ่นคือเก่าไปขอ
ครับ
เพิ่นคือเก่า
ครับ
ได้มาตัวนี้ตอนแรกน่ะได้มาข้างบนนี่ ได้มาข้างบนนี่แล้วก็กับตัวนี้
ครับ
ที่ว่าได้มาแล้วบาดนี้กลับมาวัดแล้วเพิ่นนำมา
ครับ
ในนิมิตในฝันในนิมิต ว่า ถ้าตัวเนี้ย <coughs> มันซื้อยาก
ครับ
สองตัวเนี่ย มันซื้อยากเพิ่นได้ว่าก็ขึ้นแต้มหนึ่งเด้ว่าซั่น แต้มหนึ่งก็ได้ตัวนี้มา
ครับ เอาให้ถือแน่เถอะให้ได้โชคได้ชัยแน่เถอะอาจารย์เอ้ยความหมายอีก
เพิ่นว่านั่นโยมเพิ่นว่าโอ้ยเอาอีกแล้วงวดนี้ว่าซั่นเพราะว่ามันซื้อยากแท้เลข
โอ้มันตรงกันบ่อาจารย์
แต่บ่รู้ว่าดังจั่งใดจั่งใด เพิ่นว่ามันซื้อยากว่าซั่น
ครับ
นั่นเลข หลายหลายตัวอยู่ในนี่แม่นหมดเลย
ครับ คันมันเป็นจังซี่เฮาก็
มันสิว่าบ่ซื้อบ่ได้นี่แหล้วว่า
ได้
แฮ่งปล่อยออกไปอีกบัดแฮ่งสิซื้อบ่ได้ครับ
<laughs> ยังมีโอกาสอยู่ดอก
เอาแม่นผู้ใดก็สิได้อยู่ดอกเนาะ
มื้อนี้ 15ครับ
แม่นๆ
ให้เชือกในเลขทุนมีให้ได้เฮ็ดได้สร้างในอาจารย์ว่าสิเฮ็ดหยังก่อนลองเว้าสู่ฟังไหมเนี่ย
ว่าจะเฮ็ดกุฏิครับออกพรรษานี่ว่าอยากได้เอาหินลงแล้วก็เฮ็ดกุฏิ เพราะว่าลูกบ่มีกุฏิอยู่
เฮ็ดกุฏิของอาจารย์เองนี่ล่ะเนาะ
แม่นของลูกเองนี่แหละ เพราะว่าบ่มีกุฏิอยู่ก็คล้ายๆว่าโอ้เป็นนั้นได้ตนเนาะว่า
<laughs>
<laughs> อยู่หลังศาลา
อยู่หลังศาลาอาจารย์อยู่หลังศาลานะครับบ่แม่นกุฏินะฮะนี่
อยู่หลังศาลาจ้ะ แม่นบ่กุฏิ
คือเป็นศาลาหลังใหญ่ด้านหลังก็ตะกี้ก็สิเป็นหม้องเก็บของข้างใดก็บ่จัก
บ่เป็นห้องแล้วพ่อแต่ว่าเป็นห้องที่ว่าเฮ็ดให้พระจำวัดนี่ล่ะ
โอ้เฮ็ด
แต่มันบ่แม่นกุฏิเป็นหลังเป็นหลังซื่อ้ๆแต่ว่ามันบ่มีห้องน้ำบ่มีห้องน้ำในตัวก็ต้องย่างไปเข้าห้องน้ำ
โอ ครับผม ครับผม
ไกลเติบ
ครับผม
ก็อยาก
ก็เลยอยากสร้าง
แม่นก็ ว่าออกพรรษานี่จึงอยากมุงหลังคาศาลาใหม่ว่ามันรั่ว
มุ่งหลังคาศาลาทั้งพุ่นบ่ครับโอ้นี่บ่หลังคาหัวนำบ่
นี่แหละหลังคานี่แหละ แม่น
อาจารย์
ฝนตกดูๆนั่นโอ้ว่าเพื่อนนั่นเว้าหยอกหมู่หลวงพี่เพิ่นอยู่ว่าโอ้ไปหาลูกปลามาเลี้ยงนะ
ครับ
<laughs> เลี้ยงในศาลา
<laughs>
<laughs> น้ำมันรั่วหลายน้ำบักหลายเนาะในศาลายามฝนตก
ครับผม เอ้าสิภาษาหยังก็ออกพรรษานี่คันเรียกงวดนี้เข้านี่ก็ มุ่งมื้อ 2-3 มื้อสิฮอดนี่แหล้วอาจารย์เอ้ย
แม่น จังว่าลูกก็อยากเฮ็ดอยู่ อยากสร้างอยากเฮ็ดเนาะ
ครับ
ก็จังว่าเอ้าไกลปานใดก็ไปหามาให้
ครับผม
ที่ว่าหม้องใดมันดีๆก็ได้
ครับ
เพราะว่าหม้องนี้พอเราจำพรรษาปฏิบัติของเพิ่นอยู่
ครับ
คือว่าออกพรรษานี่เราก็สิเต็มที่คือกัน
ครับ
เอาก็อีกบ่โดนนี่ก็เนาะออกพรรษานี่ก็เต็มที่เอาก็รอมื้อนั้นแต่ช่วงก่อนจะออกลูกก็ต้องไปหามาให้โยมพ่อโยมแม่ให้โยม
ครับผม
พ่อโยมแม่ FC แอดมินเนาะ
ครับผม
ถ้ากันไปพิจารณาเบิ่ง
สาธุ
ที่ลูกเน้นก็ตามที่ลูกว่านั่นแหละ ที่เน้นให้ ถ้าปริศนาที่ ว่านั่นถ้าแปลบ่คือกันก็ลองพิจารณาเบิ่งเพราะว่างวดเมื่อกี้เนี่ย79ตรงๆล่างเลยบ่ต้องกลับพร้อมจ้ะว่า
ผู้ใดมีแปลที่เห็นต่างจังไหนก็ลองแปลแล้วก็ต่อคอมเมนต์เบิ่งเนาะ
แม่น
ลองแปลเบิ่งพระเจ้าโศกไผมันมัน
แม่น
เจ้างวดบางนึงอาจารย์แปลให้นี่คือตรงเป๊ะ
แม่นตรงเป๊ะ แต่ว่าสามตัวนั้นโยมผู้เพิ่นแปลถูกก็สามตัวตรงๆแล้วว่า
โอ้
แต่ตอนแรกนะในนั้นมันก็สร้างกับนกนี่ล่ะงวดเมื่อกี้
ครับผม
สร้างกับนกอีหยังอะ พิจารณาเมื่อกี้นี่ เพิ่นแปลออกมา475 แต่ลูกแปลออกมาเป็น
โอ้
อิหยังก็2 2อัน257บ่257 247นี่ล่ะ มันผิดตัวหนึ่งนะแต่บัดนี้ตอนนั้นลูกแปลนกน่ะเป็นสอง
ครับ ครับ
เพราะว่าโยม พ่อโยมแม่เพิ่นเลยว่านกน่ะคือวิหกเนาะ
ครับผม
วิหกก็เลยหอนี่ก็หอห้าหอหกเนาะ
ครับผม
เอาก็เลยว่านั่นล่ะก็ได้เป็นที่มาของห้ากับหกนั่นล่ะ
โอ้ เป็นจั่งซั้น
นี่ แม่นวิหกสองกับสองอยู่แล้ว
ครับ
ช้างนี่คือสิตีเป็นอื่นบ่ได้ดอกเนาะ
ครับ
ช้างก็ได้
ช้างคือสิตีเป็นเก้าอย่างเดียว
แม่น
ครับ
นอกจากสิช้างน้อย
ครับ ช้างน้อยก็ตีเก้าคือเก่าช้างน้ำช้าง
แม่นแม่น
ครับ ช้างกับนกสองตัวขึ้นบน
แม่น ปลาห้าตัวลงล่าง
ปลาหาตัวลงล่าง
ปลานี่ ปลาเจ็ดปลาแปดเนาะ
ครับผม
ก็ตามนั่นล่ะ
ลงล่างก็คือตรงตัวแล้วลงล่างเนาะ
แม่น
ผู้ใดมีความคิดเห็นจังไหนเห็นต่างจังไหนก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับพ่อพี่น้องเป็นแนวทาง นะครับ อันนี้ในส่วนของปัญหานี่ อาจารย์เราก็ตีให้จังซี่นะอาจารย์เพิ่นก็ตีให้952 962แล้วก็มี8557ในส่วนเลขที่เพิ่นไปนั่งเอาอยู่ภูมิ
แม่น
จากทั้งที่อื่นนะครับที่อื่นก็หมายถึงจังหวัดอื่นนั่นแหละครับ
แม่น
ก็ได้914แล้วก็951 แล้วก็มี2ตัวน้ำ25
แม่น
35ส่วนที่ขีดเส้นใต้คือตัวเน้นนะฮะขีดเส้นใต้ครับมีดอกจันนี่คือตัวเน้นตัวเรามากกันนะไป
แม่น แม่น ตัวลูกมัก
ครับผม จัดตัวเนาะอาจารย์เนาะ
ครับแม่นพ่อแม่น
ครับผม จังไดก็ฝากพ่อพี่น้อง FC แน่ เขาเจ้าก็ จิตใจดีอยู่ดอกว่าซื่อแม่นลางคนบ่ถูกเลขนี่เขาเจ้าโอนเงินมาเฮ็ดซอยสั่งนะ
แม่น แม่นอยู่พ่อแม่นอยู่
เป็นซั่นเด้
เพราะว่า โยมเพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากสร้างก็หลาย
ครับ
แต่ลูกก็เข้าใจอยู่ว่าเศรษฐกิจเนาะมันอยากลำบากแหน่
แม่น ครับผม
ก็อยากเอาตัวนี้ให้พาไปพิจารณาเบิ่งก็เทื่อสิได้มีเงินกินมีเงินทานเนาะพ่อ
ครับผม
พอได้กินได้ใช้
ให้ผ่านโควิดไปได้เนาะ
แม่น ครับ
อาจารย์เนาะเหลือใช้เหลือสอยก็ค่อยกินค่อยทาน
แม่น
ตัว
ผู้ละเล็กละน้อยผู้ละบาท2บาท5บาท10บาทว่าแต่ให้ด้วยความเต็มใจนะพ่อได้หมดบ่ว่าน้อยว่าหลาย
ครับผม
เฮ็ดน้อยบ่ว่าจะได้น้อยดอก
ครับ
ก็ได้ส่ำกันพ่อ
ครับผม
พิจารณาเบิ่ง
ครับผม
ตามที่ลูกว่านี่ล่ะเน้นให้ดอกจันนั่นคือว่า3ตัว
ครับผม
ว่าเป็นดอกจันนั่นคือว่าลูกมัก3ตัวนี้3ตัวชุดนี้จังซี้นะ
ครับผม เอ้าจังไดก็สิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่หั่นตัวบัดนี้ อาจารย์ฉันแล้วเขาแต่ว่าอันแอดมินยังบ่ฉันยังบ่กินข้าว
ครับ <laughs> ยังบ่กิน
<laughs> แอดมินยังบ่กินข้าวโอ้ยโทษหลายๆครับ
เอาก็ไปกินข้าวก่อนพ่อ
ครับผมครับเอาขอบคุณอาจารย์หลายๆ
ได้ตัวดีก็ได้แล้วครับครับ
ครับ
พิจารณาเบิ่งเด้อขอให้มีโชคมีชัยสมดังปรารถนาทุกผู้ทุกคนเด้อโยมพ่อโยมแม่
ครับสา
สาธุสาธุสาธุ
ธุ